ค่ะวันนี้มี Multy Beauty มาทำอะไรคะ
ก็วันนี้อยากจัดงานขอบคุณลูกค้าทุกท่านค่ะที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่อ่าเป็นระยะเวลา หก ปี เราก็อยากขอบคุณไม่ว่าจะเป็นการจัดโปรโมชั่นหรือว่าเชิญน้องฟรีนน้องเบคมาร่วมงานขอบคุณลูกค้าในวันนี้ค่ะ
โอเคค่ะน้องเป็นน้องเบคพูดถึงงานหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ
โอ้วันนี้ดีใจมากๆค่ะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงาน
ค่ะ
Anniversary ครบหกปียินดีด้วยค่ะก็
ขอบคุณค่ะ
อย่างที่บอกว่ารวมทั้งเครื่องสำอางแล้วก็ skincare แบบจากเกาหลีคือเยอะมากๆและที่สำคัญคือที่หนูชอบมากคือน้ำหอมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานนะคะยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม ค่ะ
น้องเบคอวยพรหน่อยจ้ะ
ค่ะโอ้ เป็นเกียรติมาก ๆ นะคะที่ ที่ได้มาร่วมงานกัน แล้วก็
อ่า
ก็ขอให้มีลูกค้าเยอะ ๆ นะคะ
ใช
เข้ามาช็อป หนู่ก็ชอบมาช็อปนะคะที่นี่ ก็มีแบบ
อ่าขอบคุณค่ะ
โอ้ เครื่องสำอางเยอะมากค่ะ แล้วก็ skincare เยอะเหมือนกันค่ะ ก็จะมาช็อปอีกแน่นอน ค่ะก็ขอให้มีลูกค้าเยอะ
ขอบคุณนะค
ๆ นะคะ
โอเคคุณพลอยคะมีกี่สาขาแล้วคะตอนนี้แล้วก็อนาคตเป็นไงบ้าง
ะค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ Multy Beauty มีทั้งหมดสี่หลักสี่สาขาแล้วค่ะ มีอยู่สยามแฟชั่นเมกะบางนา แล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในอนาคตเดี๋ยวเราจะมีขยายสาขาต่อเรื่อยๆ
อืม
ฝากลูกค้าทุกคนก็อุดหนุนต่อเรื่อยๆนะคะ รวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วย มีโซเชียลแพลตฟอร์มทุกทุกทุกอย่างเลยค่ะ Facebook ไอ จี Twitter แล้วก็รวมถึง TikTok ด้วยค่ะ
อ่า insert นิดนึงนะคะมองกล้องนะคะแล้วก็ insert โบกไม้โบกมือได้เลย